โอ้ ผู้ขานเข้ามานี่ คือสิโศกแท้เนาะคือสิมีลาภแท้เนาะ โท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  โท สิได้พวกฝรั่งคนตัวเนี้ย
ครั้งไหนครั้งนี้บ่
โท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  วาสนาก็ดี
สิได้ผัวอีกบ่
โอ้ยได้ได้ได้โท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 
บ่ เอาเอาอยากอยากได้อีกจักสามสี่คนแหมหมอได้บ่
โอ้โท ได้
ได้อีหลีเนาะ
จ้า เอกคุณตัวเนี่ยเนาะได้เป็นแสนสามแสนสี่แสนตัวเนี่ยเนาะ
โอ้ยถ้าถือก็สิมาให้หมอ
โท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 
อุ้
หัว
ย
หัว ลายมือก็ได้บางครั้งเลยนะ เป็นจังได โธ่ อันไหนที่มาดีทอคนผู้นี้อือ
อื มสาธุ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 อีหลีได้ไหม
คักแท้นะ อย่าลืมแม่หมอเด้อ
เพียง บ่ลืมบ่ลืมจังได๋ลูกก็บ่ลืมหมอ ถ้าถูกนะลูกมาหาหมอแท้ จังได๋ก็มาอีหยังล่ะบัดนี้
อนาคตข้างหน้านี่
อืม
จะได้เป็นคุณนายคนนี้เนี่ยเนาะโทโทโท
อืม แล้วบัดนี้อาชีพการงานแหมคือว่าอยากเปิดร้านคาราโอเกะเอาเกาะเป็นซั่นแหมหมอ
อ่ะ โอ
อยากไปจังซั่น้เด้
ได้ได้
ได้บ่
ได้ได้
ได้เนาะ
ได้
หมอเอะอยากอยากได้คาถาหมอแบบให้ลูกค้ามาหลายๆจังซี่แหมได้บ่หมอ
โอ้
อยากได้ไหมเอออยากได้แบบคาถาแหม
คาถาบ่ โอ้ คาถาบ่อยากได้คาถาร่ำรวยบ่
อืม แม่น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 
โอ้ คาถาฮุบเข่าฮุบออกฮุบเข่าฮุบออก
บอกสิบ่
โอ้
แม่น
คาถาฮุบเข่าฮุบออกฮุบเข่าฮุบออก
บอกสิบ่
โอ้
แม่น
คาถาฮุบเข่าฮุบออกฮุบเข่าฮุบออก
บอกสิบ่
โอ้โถโถโถรวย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 
อืม
อ่าโชคดีโชคดีรางวัลที่หนึ่งเด้อ
จ้า
อ้าวโอ้โถคิวงามเลยเนาะ เออ
คิ้วโก่ง
วาสนาดีอยู่ตัวเนี่ยเนาะคิวก็ได้คิวกระโกงคงน่อง
วาสนาดี
โอ้จะได้ผัวร่ำรวยร่ำรวยอยู่ตัวเนี่ย
กระดาษผ่านเลย
อืม เออเบิ้งให้แม่หมอเบิ้งลายมือด้วย
เออเบิ่งให้แหน่ได้ยินว่าเพิ่นว่าอั่นผู้ใดมีกากบาทอยู่กลางนิ้วสิดีดีว่าก่อแม่หมอ
เออเบิ้งเบิ้งแม่หมอเบิ้งด้วย
เออ ว่าเธอ กาก
บาดคักแท้หนอวะเนี่ยโถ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  โอ้ ที่ได้เป็นเศรษฐีทึกรางวัลที่หนึ่งคุณตัว เนี่ยวัฒนาก็ดี เบิ้งข้างนี้ ข้างนี้บัดโทมีทั้งสองข้างบัดเนี่ยโอ้ โอ้ ช่วงนี้เก้ามาแรง อย่าลืมเด้ออย่าลืมเก้าศูนย์เด้องวดนี้น่ะเด้อ
งวด
เด้อมาแต่ใดเนาะมาแต่บ้านใดเนาะ
โอ้ยกะมาตะบ้านเดิดพุ่นแล้วไก่อยู่
โอ้อยู่อยู่ไก่อยู่บ่โตโตโต
จ้า ได้ยินข่าวว่าแม่หมอคิวเนี้ยก็เลยมาเบิ้ง
โตโต โอ้ กันมาห้าแม่หมอบ่ผิดหวัง
อืม
เบิ่งคิวรถ
โอ้โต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 
โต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  โอ้ผู้วาสนาได้ผัวดีผัวดีอยู่เด้อผัวนะ
ไปไปเล่นอีกไป
อืม โอ้ ยังมาตดใจแม่หมอได้มาเนี่ยโอ้ย เป็นหมอดูมาโดน
จ้า
อดมาเจอตีนแล้ว
อืม
อืม